สวัสดีครับ สวัสดีแฟนผีทุกท่านใน channel ของกันโตน่าล่าข่าวแมนยูนะครับ สรุปข่าวแมนยูประจำวันที่ 24 ธันวาคมนะครับ วันนี้วันคริสต์มาสอีฟนะครับ เรามาติดตามข่าวสารของแมนยูกัน มีเรื่องอะไรมาอัปเดตบ้างนะครับ ทั้งเรื่องของสนามที่จะมีการขยายเพิ่มขึ้น แล้วก็เรื่องของนักเตะที่เริ่มมีความพร้อมมากๆในการพบกับนิวคาสเซิลนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามไปพร้อมกัน ก่อนอื่นฝากเหมือนเดิมอย่าลืมกด sub ให้ผมด้วยนะครับกันโตน่าล่าข่าวแมนยูนะ แล้วก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ยักษ์ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนผมให้ทำคลิปนี้ด้วยนะครับใครสนใจไปที่ LINE แอดนี้ได้เลยนะครับ มาจากกันโตน่าลุ้นรับเสื้อฟรีด้วยนะครับ ใครมา 20 ท่านแรกก็ได้สกรีนเสื้อด้วยนะครับ รวมไปถึงกระเบนเหน็บสปอนเซอร์เจ้าเก่าของผมนะครับ แก้การปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ยาธาตุจอมทองแก้อาการกรดไหลย้อนนะครับ แล้วก็อินส์นะครับสำคัญมากๆ มากกว่าเสื้อยืดธรรมดาต้องอินส์นะครับ ใส่ทำงานใส่เที่ยวหรือว่าใส่อยู่บ้านก็สบายและก็ดูดีด้วยนะครับ ตอนนี้พิเศษตัวละ 129 บาทนะครับ ถ้าเกิดคุณสั่งซื้อสินค้าครบ 5 ตัวแจ้งโค้ดกันโตน่าก็ลุ้นรับเสื้อแข่งชุดเหย้าโรนัลโดไปใช้เลยนะครับ ประกาศผลรางวัลพรุ่งนี้แล้วนะครับ ใครสนใจรีบไปที่ Ins Apparel Facebook นะครับ แล้วก็จะมีการประกาศผลรางวัลการจับสลากพรุ่งนี้ที่ Facebook ของกันโตน่าล่าข่าวแมนยูนะครับฐานะอย่างเราต้องคุยกันเรื่องเงินเรื่องทองกันก่อนครับนะก็มีการเปิดเผยออกมาจากลูคัสบัคเซกนะครับเป็นนักวิเคราะห์ผู้เชี่ยวชาญธุรกิจกีฬาจากประเทศโปแลนด์ก็ระบุตารางตัวนี้ออกมานะครับเปิดเผยให้เห็นเลยว่าแมนยูไนเต็ดก็ยังมีความแข็งแกร่งในการหาสปอนเซอร์เข้ามาสนับสนุนสโมสรอยู่นะครับโดยรับเงินมากที่สุดทั้งในดีลของสปอนเซอร์คาดหน้าอกและก็สปอนเซอร์คาดแขนเสื้อนั่นเองนะครับเพราะว่าหลังๆเนี่ยจะเริ่มมีการแปะบนแขนเสื้อและสำหรับทีมในพรีเมียร์ลีกนะ แม้ว่าจำนวนเงินจะลดลงมาจากดีลของเชฟโรเลตนะครับที่โหทุ่มกันมหาศาลเลยก่อนหน้านี้หลายๆปีแต่ TeamViewer ที่เป็นบริษัทซอฟต์แวร์จากเยอรมันที่เข้ามาทดแทนเนี่ยก็ยังจ่ายเงินให้กับสโมสรถึงปีละ 47 ล้านปอนด์นะครับซึ่งก็ยังเยอะที่สุดในเกาะอังกฤษอยู่ดีนะฮะก็ยังเป็นโนหนึ่งนะในส่วนของสปอนเซอร์ดีลคาดหน้าอกนะครับแต่ที่โหดกว่าก็คือเรื่องของแขนเสื้อเนี่ยครับคือมันดีดห่างจากอันดับ 2 อันดับ 3 ไปไกลมากเลยนะครับสำหรับโคเลอร์ที่เป็นสปอนเซอร์คาดแขนเสื้อจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับบริษัทของเขาทำเกี่ยวกับสุขภัณฑ์นะครับก็ยิ่งใหญ่โด่งดังอยู่แล้วหลายๆคนน่าจะมีที่บ้านด้วยนะครับจ่ายเงินให้กับแมนยูเนี่ยถึงปีละ 20 ล้านปอนด์นะครับอันดับ2เนี่ยคือจะเป็นพวก ฮุนไดแล้วก็ซินช์ของสเปอร์กับเชลซีนะครับซึ่งมันก็ห่างมา 2 เท่านะครับก็ถือว่าตอนนี้โหดมากกับการขายสปอนเซอร์คาดแขนเสื้อนะครับยกเครดิตให้กับเอ็ดวูดเวิร์ดให้กับริชาร์ดอาร์โนนะครับฝ่ายบริหารที่เน้นการซื้อขายก็จัดมาให้ได้พูดง่ายๆเลยคือขายเก่งนะครับดีลกันเก่งมากๆนะครับก็ต้องยกเครดิตให้ตรงส่วนนี้ แต่ตรงส่วนที่เป็นสีเขียวๆครับก็คือสปอนเซอร์ที่เป็นบริษัททำพวกสกุลเงินคริปโตนะฮะซึ่งก็จะเป็นอะไรที่แพร่หลายมากๆในอนาคตนะครับเพราะว่าตอนนี้มันกำลังบูมขึ้นมาตรงเนี้ยแมนยูยังขึ้นว่า not available นะครับยังเป็นไม่มีอยู่อะเดี๋ยวอนาคตก็เชื่อว่าคงจะมีเข้ามาเพิ่มเติมแล้วก็จะเป็นเงินอีกก้อนหนึ่งเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ น่าชื่นชมกับเรื่องของเงินที่เราทำได้เยอะนะครับแม้ว่าจะมีโควิดมาเล่นงานก็ตาม พอมีเงินแล้วก็ต้องใช้หน่อยครับล่าสุดทางสโมสรก็มีแพลนที่จะบูรณะสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วก็แคริงตันให้มีความทันสมัยไฉไลมากยิ่งขึ้นนะครับคอลเลตโรชครับผู้บริหารสาวที่เป็น COO ของสโมสรนะครับก็เปิดเผยว่าสโมสรเริ่มมีการเจรจากับบริษัทรับเหมาต่างๆแล้วในการหาทีมงานเข้ามารับโครงการตรงนี้ไปแต่ว่าก็ยังเป็นช่วงของการตั้งไข่อยู่นะครับยังเป็นช่วงเริ่มต้นตอนนี้ก็กำลังค่อยๆวางแผนไปว่าจะบูรณะตรงส่วนไหนบ้างแต่ที่ชัดที่สุดนะครับก็น่าจะเป็นการเพิ่มความจุ ที่นั่งในสนามให้มันแน่นๆให้มันเต็มๆมากขึ้นนะครับจากที่เต็มอยู่แล้วนะ 74,000 ที่นั่งขอขึ้นไปแตะๆหลักแบบ 80,000 ที่นั่งเลยนะครับเป็นระดับท็อปของอังกฤษไปเลย ซึ่งถ้าเกิดเพิ่มแบบนี้ครับแปลว่ามาดูภาพกันหน่อยต้องขยายอัฒจันทร์ฝั่งใดฝั่งหนึ่งขึ้นมานะครับเท่าที่ดูเนี่ยน่าจะเป็นอัฒจันทร์ฝั่งนี้ครับฝั่งที่ใกล้ตัวเรานะครับเป็น South Stand นะครับหรือที่ใช้ชื่อเรียกว่า Sir Bobby Charlton Stand นะครับก็จะเป็นฝั่งที่เล็กที่สุดนะฮะใน ทั้ง4ฝั่งของเราแล้วนะครับเวลาเข้าไปที่สนามเนี่ยพวกเมกาสโตร์พวกหน้าสนามแล้วก็รูปปั้น Trinity จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ เป็นส่วนของ East Stand นะใหญ่ใหญ่มากๆนะครับแล้วก็ Sir Alex Ferguson Stand จะเป็นส่วนนี้ที่ถ่ายทอดสดนะครับทีวีจะตั้งตรงนี้แล้วก็ส่วนนี้จะเป็น West Stand นะครับก็จะเป็น Stretford End ให้แฟนบอลเจ้าถิ่นเลือดคลั่งเขาอยู่ตรงนี้กันนะครับตรงนี้จะเป็น South Stand ที่เตี้ยหน่อยแล้วก็ค่อนข้างจะเล็กนะครับ ถ้าเกิดจะเพิ่มที่นั่งเนี่ยก็ต้องมีการสร้างอัฒจันทร์ต่อขึ้นมาแต่ว่าข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นรางรถไฟนะครับว่ามันมีสถานีรถไฟอยู่แถวๆนั้นอาจจะต้องมีการต่อเติมข้ามทางรถไฟไปอ่ะคือสร้างครอบคลุมอะไรประมาณนั้นนะครับนี่เป็นสิ่งที่ก็สื่อก็คาดเดากัน เช่นเดียวกันกับสนามซ้อมแคริงตันนะครับที่ก็ใช้งานมานานและจะมีการปรับปรุงให้ทันสมัยขึ้นด้วยนะครับทั้งโซนของทีมหญิงทีมชายและก็ทีมเยาวชนก็น่าจะมีความทันสมัยขึ้นอีกหลังจากที่โดนแฟนบอลโดนกูรูหลายๆคน บ่นว่าแบบ รายได้ก็เยอะทำไมมึงไม่ปรับปรุงไม่พัฒนาเลยก็เนี่ยแหละจะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องเลยนะครับ ขณะเดียวกันในมุมของตลาดซื้อขายทางลอรี่วิทเวลนะครับเป็นสายข่าว เชื่อมโยงกับสโมสรของ Athletic UK ก็ให้ข้อมูลครับว่าแม้รังนิกจะไม่ค่อยโฟกัสกับการเสริมทัพในช่วงเดือนมกราคมมากนักนะครับเพราะว่าคงจะไม่มีใครปล่อยนักเตะเก่งๆออกมาณการฤดูกาลแบบนี้หรอกแต่ถ้าเกิดเลือกได้จริงๆตำแหน่งที่รังนิกมองเอาไว้หนักที่สุด จะเป็นใครนะครับทางสื่อก็บอกว่ารังนิกมองเอาไว้แน่นอนคือตำแหน่งกองกลางตัวรับนะครับความต้องการไม่ได้ต่างจากยุคโซชามากและมีสเปคที่ตายตัวด้วยว่าต้องการนักเตะที่มีรูปร่างสูงใหญ่นะครับเพื่อจะเอามาทดแทนที่ของเนมานยามาติชในอนาคตแล้วมาติชก็น่าจะอยู่กับทีมในฤดูกาลสุดท้ายแล้วด้วยนะครับ ซึ่งคนที่รังนิกชอบอยู่แล้วเป็นทุนเดิมเนี่ยก็จะมีดิแคนไรส์นะครับและก็จูดเบลลิงแฮมที่ทั้งรูปร่างแล้วก็ฝีเท้าถือว่าเข้าข่ายทั้งคู่นะครับ180 กลางๆทั้งคู่เลยแต่2คนนี้โคตรยากที่จะไปเอามาในช่วงตลาดหน้าหนาวเพราะเป็นตัว ace ของทีมทั้งคู่นะครับทั้งเบลลิงแฮมที่อยู่กับดอร์ทมุนด์แล้วก็ดิแคนไรส์ที่ฟอร์มโหดมากๆกับเวสต์แฮมในฤดูกาลนี้เรื่องของการตัดเกมเนี่ยเป็นอันดับต้นๆของพรีเมียร์ลีกแล้วนะครับ แล้วเป้าหมายอื่นเนี่ยมันพอจะมีใครให้ลุ้นได้บ้างวะเนี่ยนะถ้าเกิด2คนนี้มันลุ้นไม่ได้ ก็ที่นึกออกก็จะเป็นพวกนี้แหละนะครับพวกออเรเลียงชูอาเมนี่นะครับของโมนาโกเฟรงกี้เดยองวิลเฟรดเอนดีดีนะครับบูบาก้ากามาร่าที่ก็เป็นนักเตะสไตล์ตัวสูงๆใหญ่ๆตัดเกมเล่นกลางรับ holding เหมือนกันนะครับแต่ว่าแต่ละคนก็ไม่ได้ง่ายไปกว่า2คนแรกนะครับเท่าที่พูดชื่อมาถ้าเกิดจะเอาแบบเป็นไปได้มากที่สุดก็ต้องเป็นคนนี้แหละนะครับบูบาก้ากามาร่าเพราะว่าสัญญาใกล้จะหมดแล้วกับมาร์เซยแล้วล่าสุดก็มีข่าวจากเลอกิฟในฝั่งฝรั่งเศสด้วยว่าแกปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่ของมาร์เซยไปแล้วนะครับมาร์เซยจะให้แบบเป็นระดับแพงสุดในสโมสรแต่ว่าแกไม่เอานะฮะอันนี้เป็นการรายงานของเลกิฟนะครับถ้าเกิดมีเปิดเผยออกมาก็น่าจะมีมูลน้ำหนักมากยิ่งขึ้นนะฮะ ก็ ใกล้ๆสุดอาจจะเป็นกามาร่าแต่ถ้าเกิดจะมองไปที่ฝั่งของอามาดูไฮดาร่าเนี่ย ก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่เก่งแล้วก็เป็นคนที่รังนิกชื่นชอบอยู่แล้วแต่ว่าเขาจะไม่ได้สูงอะไรมากมายนะครับประมาณ170กว่าๆแล้วก็ออกเป็นสไตล์ box to box ด้วยนะครับ ส่วนในมุมของไทเลอร์อดัมส์อันนี้ก็จากไลป์ซิกเหมือนกัน เราก็สามารถมองเขาว่าเป็นกองกลางตัวรับได้นะครับเพราะว่าก็สามารถเล่นได้เพราะว่าเขาจะเล่นสลับกันคู่กับตำแหน่งแบ็คขวา แต่คนนี้สื่อบอกว่าคริสอาร์มาสก็ชื่นชอบมากๆนะครับเพราะว่าเคยเห็นฟอร์มกันมาก่อนอาจจะมีลุ้นดึงตัวมาก็ได้นะครับแล้วเป็นนักเตะอเมริกันด้วยก็เชื้อชาติเดียวกันกับคริสอาร์มาสนะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูเรื่องใกล้ตัวกันก่อนนะครับก็คือเรื่องของสภาพทีมอัปเดตเป็นอย่างไรบ้างนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็จะกลับมาลงเตะกับนิวคาสเซิลแล้วซึ่งคิดถึงนะคิดถึงมากไม่ได้เตะเป็นสัปดาห์เนี่ยข่าวเงียบเหลือเกินนะคิดถึงทุกคนในทีมนะครับก็ตามที่ผมบอกไปนะครับรังนิกออกมาให้ข้อมูลใน Press Conference เมื่อคืนนะครับซึ่งก็เร็วกว่ากำหนดปกตินิดหน่อยเพราะว่าปกติแล้วการให้ Press Con เนี่ยจะต้องมาช่วงคืนวันศุกร์ใช่ไหมครับแต่ว่าคราวนี้มาพฤหัสเลยที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าคืนนี้ครับวันศุกร์เนี้ยมันเป็นคืน Christmas Eve นะครับ24 ธันวาคมที่นู่นที่อังกฤษเขาก็ต้องให้แต่ละคนไปใช้เวลากับครอบครัวให้เต็มอิ่มนะครับก็เลยย้าย Press Con มาเร็วหน่อยเป็นพฤหัสแทนนะครับ รังนิกก็เลยบอกว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนน่ะสภาพทีมมันก็ถือว่าย่ำแย่เลยนะมีนักเตะให้ได้ใช้งานแค่11คนเท่านั้นแล้ว11คนนี้คือแบ่งเป็น outfield 8คนแล้วก็โกลอีก3คนด้วยกันนะครับซึ่งก็ส่งลงสนามไม่ได้อยู่แล้วจำนวนนักเตะ outfield ไม่พอนะครับก็เลยตัดสินใจในการปิดสนามซ้อมกันไปเพื่อให้ทุกคนแยกย้ายไปรักษาตัวให้หายจากอาการต่างๆก่อนนะครับจนวันนี้ต้องบอกว่าสภาพทีมดูดีขึ้นมากๆนะครับนักเตะกลับมาเรียกได้ว่าเกือบจะ full team แล้วคือมีนักเตะ outfield หรือว่านักเตะที่ไม่ใช่ผู้รักษาประตูอยู่กับทีมถึง25คนด้วยกันนะครับที่เห็นเขียวๆนี่คือส่วนเดียวนะครับคือส่วนที่แบ่งกลุ่มเตะกันแล้วชนะนะครับก็จะมีพวกเนมันยามาติชอามัดบรูโน่พวกนี้นะครับแล้วยังมีอีกฝั่งหนึ่งอีกนะที่เรายังไม่เห็นภาพก็จะมีพวกโรนัลโดพวกนั้น ก็ถือว่าสภาพดูดีขึ้นเยอะครับเกือบจะเต็มที่แล้วคนเดียวที่ยังไม่ได้โผล่มาตอนนี้ก็คือปอป็อกบาเท่านั้นนะครับซึ่งอันนั้นมันเป็นเพราะว่าเจ็บตามกำหนดการเดิมอยู่แล้วก็น่าจะมาหลังปีใหม่นะครับที่เหลือก็ไม่ได้มีโควิดมาทำร้ายอะไรได้นะครับดูจากทิศทางก็ถือว่าดีมากแล้วก็พร้อมสำหรับการเจอนิวคาสเซิลนะครับถ้าพูดแบบนี้แปลว่า2คนที่เราคิดถึงที่สุดก็น่าจะกลับมาฟิตพร้อมแล้วเช่นเดียวกันนะครับได้แก่เอนิสันคาวานี่กับราฟาเอลวารานนะครับลินการ์ดก็คิดถึงเหมือนกันเพราะว่าหายหน้าหายตาไปนานแต่ อย่างกรณีของคาวานี่กับวารานเนี่ยหายไปตั้งแต่เดือนก่อนนู้นเลยนะครับเป็น2คนที่ยังไม่ได้เล่นเลยในยุคของราฟรังนิกคราวนี้กลับมาก็จะมีนักเตะระดับตัวเก่าให้ได้เลือกใช้งานอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าจะได้ออกสตาร์ทเลยหรือเปล่าก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่ง แต่ยังไงยังไงก็คิดว่าจะเป็นผลดีกับทีมนะครับเพราะว่าโปรแกรมถัดๆไปคือการที่แมนยูต้องเจอกับทีมอย่างพวกนิวคาสเซิลเจอกับเบอร์ลี่เจอวูฟนะครับถ้าเกิดทีมพวกนี้คิดจะมาตั้งรับใส่เรามาอุดใส่เนี่ยเราก็สามารถใช้พี่โดใช้คาวานี่ยืนค้ำหน้าคู่กันได้นะครับเป็นตัวเก๋ารอลูกโหม่งกลางอากาศไปเลยเพราะว่าโหม่งดีหาพื้นที่ดีทั้งคู่นะครับก็น่าจะไม่ได้ตื้อตันมากในการเล่นเกมบุกนะครับแล้วก็วารานก็จะมีส่วนในการลงมาช่วยเกมรับในการรับมือกับลูกกลางอากาศเหมือนกันลูก direct ต่างๆจากทีมพวกนี้นะครับก็เป็นผลดีที่แบบ เกินคาดเหมือนกันนะตอนแรกคิดว่าแบบอาจจะกลับมา full team อีกทีนึงหลังปีใหม่เลยแต่ถ้าเกิดกลับมาได้แบบนี้แล้วก็น่าจะทำให้เราสามารถลุ้นเก็บ9แต้มเต็มได้ในช่วงเวลาสิ้นปีนะครับโอเคนี่คือทั้งหมดของกันโตน่าล่าข่าวแมนยูนะฮะ ถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ฝากด้วยกด subscribe ให้กันนะครับปุ่มอยู่ข้างล่างแหละสีแดงๆนะครับแล้วก็มีเพจ Instagram สามารถติดตามข่าวกันได้ฝากสปอนเซอร์ด้วยนะครับที่ LINE แอดนี้นะครับมีกระเบนเหน็บ มียาธาตุจอมทองและก็ INS นะครับจะหมดเขตแล้วนะใครสนใจอยากลุ้นเสื้อพี่โดเนี่ยพรุ่งนี้นะครับประกาศผลรางวัลก็จัดไปได้ที่ INS Apparel นะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่สนพี่โดอยู่แล้วอยากได้เสื้อยืดดีๆไว้ใส่ก็จัดไปกับ INS นะครับเพราะว่าใส่สบายจริงกันต่อหน้า confirm นะครับไปก่อนครับพบกันใหม่ในรายการ siamsport halftime นะวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ